จะเป็นยังไงเมื่อผมต้องไปหาแม่ที่หมู่บ้านหนึ่ง แต่ผมได้พบกับฆาตกรโรคจิต จะเกิดอะไรขึ้น ก่อนไปดูกดไลค์กดติดตามไปดูเลย โอ้ยแค่หมู่บ้านนี้ไหมนะ ที่แม่เราบอก เดินทางมาตั้งไกล อยู่จังหวัดชลบุรีซะด้วย ปิดประตูไหมวะ จะปิดจะออกยังไงไม่รู้ แม่บอกว่า แม่อยู่ที่หอพักที่หนึ่ง แม่ว่าเป็นบ้านหลังแรกใช่บ้านหลังนี้ไหม เอาให้คุณลุง คุณลุงนี่บ้านผมนะ มาทำไมเนี่ย โอ้ยตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ขึ้นไปนอนดีกว่าแล้วแม่เราไปไหนเนี่ย ได้ยินข่าวว่าแม่เราไปหาหมอนะเป็นไรเนี่ย โอ้ยขึ้นไปนอนก่อน ง่วงมากเลย นอนเลย นอนก่อน เสียงหมาหอนโคตรน่ากลัวเลยแล้วใครวะน่ะ ไล่ฆ่าคน โอ้หมู่บ้านนี้มันแปลกๆแล้ว เดี๋ยวต้องเอาขวานลงไปก่อน ป้องกันตัว มีดาบด้วยโอ้ยออกไปดูดีกว่า เอาแค่ขวานมานี่แหละ เอาดาบเก็บไว้ อุ้ย ทำไมมีเลือดเต็มอ่ะ ตอนดูยังไม่มีเลือดนะ หัวคนเต็มเลย ผมว่าหรือว่าบ้านนี้เป็นบ้านร้างวะ ตามหัวไปก่อน แต่บ้านร้างทำไมผมถึงไม่เห็น โอ้ย คนตายหมดแล้ว หรือว่าตามหัวไปเป็นสัญลักษณ์ที่เข้าฆาตกรอยู่ ตามไปก่อนแล้วตอนไหนมันจะถึงล่ะพี่ ตามมาแล้วนะ ทำไมเยอะจังวะ เฮ้ย มันจะมามันกินเนื้อดิบ มันกินเนื้อคนอยู่ เฮ้ยเจ้าฆาตกร แกเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาเฮ้ย เฮ้ยฆาตกรตามมา วิ่งหนีก่อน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 ไม่งั้นไม่รอดแน่ ฆาตกรไอ้ฆาตกรโรคจิต ฆ่าคนไปซะเยอะโอ้โหคนหายไปไหนหมดเนี่ยเอ้ยซ่อนตรงนี้ก่อนซ่อนตรงนี้ก่อน อาจจะไม่เห็นแหละ เอาไปซ่อนในบ้านก่อนแล้วกัน ผมว่ามันจะไม่เห็นนะแน่ไอ้เจ้าฆาตกรแน่จริงก็เข้ามา อุ๊ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยว ได้ยินเสียงข้างหลัง โอ้โหสองคนเลยมันมีพวกด้วยนี่หว่าอุ๊ยหัวคนเงียบก่อน เงียบก่อนเงียบก่อนอุ้ยมันก็เห็นมันเห็น เห็นได้ไงเนี่ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วหาที่ซ่อนใหม่หาที่ซ่อนใหม่เร็ว เร็วเร็วเร็ว อุ้ยว่ามันอาจจะไม่อุ้ย มันมาตีผมครั้งเดียวแล้วมันก็วิ่งหนี อะไรวะ ฆาตกรมันน่าจะหาผมอยู่แน่เลย ซ่อนก่อนแล้วก่อน อย่าเห็นนะ มองมาที่นี่นะไม่เห็นนะอย่าเห็น ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อย่า ลงมาไม่เห็น โคตรโง่เลยฆาตกรนี่ โง่เกิน เราต้องหากุญแจ กุญแจอยู่ไหนเนี่ย ไปดูสิ มันอยู่ข้างหลังสองคนไปแล้ว หันไปดูใหม่สิ โอ้โห ไปดีกว่า ไปแล้ว ไปแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย สมุดอะไร คำใบ้เหรอ มันเป็นกับดักอะไร เอาตกลาวาตายโคตรโง่ ไหนขอดูหน่อย อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออก อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ ไปเลย หลุดไปเลย เออ โอ๊ย เอามันตามมา เอามันตกลาวาโคตรโง่ ไป ไปเดินตามร่องกำแพงไปก่อน อุ้ย ภาพมันทำไม ภาพมันไม่ชัดวะ โอ้โห ภาพมันมัวจัง สงสัยมันน่าจะไม่มีสัญญาณอะ เลยถ่ายไม่ได้ เพราะตอนนี้มันอยู่ในลาวาไง เลยไม่มีสัญญาณ ถ้าภาพมัวแสดงว่ามันไม่มีสัญญาณ ไปแล้ว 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 อย่าตามมาไอ้ฆาตกร อย่าตามมา ตามมาจะฆ่าแก โอ้ย หลุดไปก่อนเถอะเพื่อน เฮ้ย เอา เฮ้ย แล้วจะไปยังไงต่ออะ เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกัน เจอกระโจนไม่มี จะไปยังไงต่อ คิดว่าตายแน่เลย ยังไงก็ตาย โอ้โห โดนขังออกไม่ได้ แล้วแถมต้องมายืนตรงนี้ ยืนเลย ยังไงก็ไม่รอด ไม่นะ ไม่ ฆาตกรอย่า อย่า อย่า ไม่ เฮ้ย อย่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เราฝันไปเหรอ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกก่อน เดี๋ยวดูสิ ของอยู่ครบไหม ดาบกับมีดยังอยู่ครบนี่ กล้วยขวานกับมีดยังอยู่ครบนี่ เฮ้ย เฮ้ย ไปเข้ามาในบ้านผมทำไมเนี่ย โจร โจร เฮ้ย โจร ไอ้โจร โจร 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 เฮ้ย โจร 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 ฆ่าโจรทิ้งแป๊บ ฆ่าโจร โจร โจร ไอ้โจร ตายไปซะไอ้โจร ไปหาแม่ที่โรงพยาบาลได้ เดี๋ยว เดี๋ยวได้แล้ว เดี๋ยว ได้ยินเสียงแปลกๆ ไปดูสิ โอ้โห ชัดเลย ฆาตกรสองคน แน่จริงพวกแกก็เข้ามา